สืบเนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับเรื่องสื่อเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่อยู่รายล้อมกับคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเยาวชนนะครับเราคิดว่าถ้าทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะรู้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกลั่นกรองข้อมูลก่อนเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ได้เด็กที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสถานปัจจุบันนี้ได้นะครับสสสเองนะครับเราคำนึงถึงความสำคัญของเรื่องสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อที่มันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับทำให้เราพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับก็มีการทำงานร่วมกันนะครับกับสพฐนะครับแล้วก็มันกับทางท่านอาจารย์นะครับได้มีการพัฒนาให้เป็นคู่มือการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้เด็กเนี่ยเป็นพลเมืองที่รู้เท่าทันสื่อนะครับเราเจตนาก็คือว่าคู่มือชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือให้ครูเนี่ยเอาไปปรับใช้ในในห้องเรียนกับเด็กนะครับโดยที่ในระยะแรกเนี่ยเรามุ่งไปที่เด็กมัธยมก่อนนะครับเพื่อจะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเป็น กลุ่มที่เข้าถึงสื่อออนไลน์ได้นะครับหรือว่าเริ่มมีความพร้อมแล้วนะครับ การใช้คู่มือนี้เนี่ยก็จะเอาไปปรับใช้ในห้องนะครับมีการยกตัวอย่างให้เด็กเนี่ยได้ลองคิดวิเคราะห์เรายังไม่ได้ดูถึงผลว่าเขาจะต้องตัดสินใจอย่างไรแต่อย่างน้อยเนี่ยเกิดกระบวนการนะครับกระบวนการตระหนักรู้รู้ทั้งตัวเองรู้ทั้งสื่อรู้ทั้งสังคมมันเป็นเกิดอะไรเกิดขึ้นมีกระบวนการมีปัจจัยอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่เลือกตัดสินใจนะครับแล้วแต่เขาเลยนะครับเราเราเน้นที่กระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับซึ่งถือว่าจะเป็นเป็นทักษะที่จะอยู่กับตัวเขาไปตลอดชีวิตนะครับไม่จำเป็นเฉพาะสื่อช่วงนี้ต่อไปเนี่ยมีปัญหามีอะไรมาเนี่ยเขาสามารถใช้ศักยภาพหรือทักษะอันนี้เนี่ยในการที่จะเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ปรับตัวให้ถูกต้องนะครับเราก็ หวังเหลือเกินนะครับว่าไอ้คู่มือชุดนี้เนี่ยหลังจากที่เราทดลองในเขตพื้นที่การศึกษาที่หนึ่งนะครับไปแล้วเนี่ยก็จะมีการขยายต่อนะครับไปใน เขตพื้นที่การศึกษาอื่นๆนะครับรวมทั้งจะมีการ ขยายจากที่กลุ่ม มัธยมปลายเนี่ยเราจะทำทั้งมัธยมต้นแล้วก็ประถมเนี่ยครับให้ครอบคลุมนะฮะเราถือว่าการสร้างเด็กในวันนี้นะครับที่ให้มีความพร้อมเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่ อยู่กับตัวเขาระยะยาวแล้วก็จะเป็นถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็ทำให้เราจะได้พลเมืองนะฮะที่มีความรู้เท่าทันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยประเทศชาติเราก็จะได้คนนะฮะที่จะเป็นตัวพัฒนาต่อไปครับ ที่จะขยายต่อจากโครงการทำคู่มือในระดับมัธยมนี้นะครับเราจะขยายต่อไปในกลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับแล้วก็ประถมศึกษานะครับโดยการที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันต้องมีอาศัยความพร้อมทั้งคุณครูเองนะครับหลักสูตรที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บรรยากาศการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ตัวเด็กเองนะครับแต่เด็กเนี่ยนะครับ เราคงต้องดูปัจจัยที่รายล้อมเด็กอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าครูผู้ปกครองต่างๆหรือสังคมนะฮะเราก็คงต้องมาช่วยกันหล่อหลอมนะครับให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับรู้ทันตัวเองรู้ทันสถานการณ์รู้ทันสื่อนะครับก็หวังว่านะครับ กระบวนการพัฒนาคู่มือชุดนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกนำไปใช้จริงในในเชิงปฏิบัติครับ
มือนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กระดับมัธยมปลายนะคะ เนื้อหาเนี่ยก็จะตั้งแต่เรื่องของความเข้าใจว่าพลเมืองนะคะมีบทบาทอย่างไรบ้าง ทั้งพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ พลเมืองที่มีส่วนร่วม แล้วก็พลเมืองที่สนใจแล้วก็มุ่งเน้นความเป็นธรรมในสังคม ในเนื้อหาเนี่ยจะทำให้เกิดการเรียนรู้ทั้งเรื่องของการเคารพสิทธิของคนอื่นนะคะ การอยู่ร่วมกับคนอื่นที่หลากหลาย ทั้งด้านวัฒนธรรมหรือด้านความคิดความเชื่อต่างๆที่อยู่ในสังคม แล้วก็เราจะเคารพสิทธิของคนเหล่านั้นได้ยังไง แล้วก็มองถึงเรื่องของการ ความปลอดภัยนะคะ การรักษา password หรือการที่เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเรา หรือเราเองเราก็ต้องเคารพข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรง หรือการไม่ส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ซึ่งอาจจะเป็นข่าวเท็จข่าวลวง และการตรวจสอบเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานของพลเมืองที่เราจะอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมที่หลากหลายอะค่ะ